สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง คั่วกลิ้งโปรดักชั่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เราไม่ได้ไปไหน อยู่บ้านนั่งเล่น
เฮ้ยจะไปอยู่จะไปอยู่
ฮะ ไปไหน
จะไปอยู่
ไม่ไป วันนี้อยู่บ้านครับ นั่งเล่นเฉยๆ ก็ซื้อส้มตำมากิน เดี๋ยวเราจะมารีวิวส้มตำ เห็นเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดมาก เผ็ดมากด้วย ดูจากสภาพแล้วก็
ก็น่าจะใช่ โอ้โหพริกล้วน
แล้วก็ไม่น่าจะไหวด้วย
ๆดูพริกล้วง
เขาบอกว่าถ้ากินหมด ไม่ต้องจ่ายตังค์ครับ
ๆฮะ งั้นเหรอ
ใช่ แต่ถ้ากินไม่หมดต้องจ่าย2เท่าครับ
เจ้า
เดี๋ยวดูกันว่าผมจะกินหมดไหม มา เรามากินกันเลย ไม่เอาช้อนดีกว่า อย่างนี้นะ กินแต่ขนมจีนได้ปะ น้ำด่วน โคตรเผ็ดอ่ะ
ยังไม่กินเลย
กินแล้ว
อ๋อกินแล้วเหรอ
จะหมดเหรอ นี่ครับตำอะไรครับตำปลาร้า ไม่ไหวละ พอแล้วครับทุกคน ไม่ไหวละ เผ็ดมาก ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ